อืม ไฮกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสกรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะเป็น Honda HRV นะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละก็คือรถใหม่ป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยสีไม่ใช่สีขาวจั๊วนะฮะแล้วก็ไม่ใช่สีเทาด้วย เวลาอยู่ในที่ร่มเนี่ยจะเป็นสีออกเทาๆหน่อยเพราะผลึกเมทัลลิกของเขาค่อนข้างเด่นเห็นไหมจะออกเลื่อมๆหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยนะครับเคลือบแก้วใน step ตัวเริ่มต้นของทางร้านนะฮะแต่ว่าไม่เริ่มต้น ธรรมดาแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับเป็น นี่ครับ Alpha Coat Prime นะครับที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้เป็นอยู่ในกล่องนะครับก็อยากจะให้เปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อยอ่ะ อ่ะให้ให้อาจารย์เย่ก็ได้อ่ะเปิดให้ดูหน่อยนะครับตัวตัวกล่องลักษณะสวยงามมากๆครับค่อยๆค่อยๆนี่ครับแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มีแพคเกจจิ้งอยู่ข้างในสวยงามมากๆครับอ่า เปิดยังยากขนาดนี้นะฮะแหม ข้างในสวยงามครับอันนี้ครับเป็น product นะครับ Alpha Coat Prime สิบ เอช นะครับโอเคเก็บแต่ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการทำนะฮะก็สวยงามเช่นกันก่อนอื่นเลยคันนี้รถใหม่ป้ายแดงใช้งานเอาวางไว้ที่กระจก ใช้งานมาสักระยะหนึ่งตัวรถจะมีการเขาเรียกว่าไปจอดที่ต่างๆมาก็จะต้องลูบดินน้ำมันก่อนเพราะจะมีละอองเล็กน้อยๆก่อนที่เราจะเคลือบใดๆอะไรไงก็ไปตามนะครับก่อนจะเคลือบเนี่ยเราต้องเตรียมผิวขั้นตอนการลูบดินน้ำมันอยู่ขั้นตอนการล้างหรือการเตรียมผิวนะครับตอนนี้ เสร็จสิ้นแล้วการขัดการเตรียมผิวเราใช้เครื่องขัดรูเปสเป็นเครื่องขัด ดี เอ รอบสูงนะครับแน่นอนมันจะไม่มีสวิลแน่นอนแล้วก็เกิดความเสี่ยงน้อยมากๆในส่วนของตัวรถเนี่ยนะครับเคลือบรอบเดียวด้วยน้ำยาเคลือบสีเคลือบแก้วใน step แบบทาที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้นะฮะก็คือการทาน้ำยาเคลือบแก้วเข้าไปที่ตัวรถสังเกตนะครับจะมีความเข้มข้นค่อนข้างสูงดูง่ายๆเลยมันจะไม่ได้แห้งเร็วนะครับใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ข้อผิดพลาดในการทำงานจะค่อนข้างน้อยตอนนี้ผมพยายามส่องไปที่ตัวรถนะ ให้ท่านท่านได้เห็นนะว่าความเงางามเนี่ยสวยงามมากและในส่วนของตัวล้อเนี่ยเราก็เคลือบด้วยนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับภายนอกภายในกระจกเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กทำเหมือนกันกับตัว top top เลยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ความเงางามอย่างที่ท่านเห็นนะเห็นกันด้วยตาเลยมีความเงางามสูงมากๆก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับพี่เอกนะที่ให้ความไว้วางใจนะฮะมาเลือกนะครับเรา RPM Auto Detailing มาเป็นผู้ดูแลรถของท่านเลยนะครับสำหรับคันนี้ยังมีในส่วนของเบ้ามือจับอีกนะครับที่สั่งเข้ามาแล้วนะครับเป็นเบ้ามือจับของ Arctic นะฮะเป็นชิ้นส่วนที่มีความเสี่ยงเป็นรอยสูงมากแล้วก็ ภายในภายในไม่มีภายในตัวตัวนี้จะไม่มีตัวที่เป็นเงาเงาถ้าเป็นตัว อาร์ เอส จะเป็นตัวเงาตรงนี้ก็จะเป็นรอยได้ง่ายมากๆนะครับก็ ดีนะผมว่าดีไม่มี เยอะอย่างเงี้ยไม่มีเงาเยอะอย่างเงี้ยก็ดูแลกันง่ายๆดีนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้สวยงามแน่นอนนะฮะอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับต้องขอขอบคุณ ทีมงาน ที่ ทรงคุณค่ามากนะครับที่ทำงานกันอย่างขมักเขม้นและก็สวยงามอย่างนี้ทุกคันเลยทีเดียววันนี้มิคกี้เสียงสวยลาไปก่อนสวัสดีครับ